สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถมือเดียวสภาพสวยๆมาฝาก 1 คันนะครับ ดูแลมาดีมากๆนะครับ สวยงามนางฟ้าแน่นอน กับ Honda City Type C นะครับ เป็น 1.5 ออโต้ปี 2001 นะครับ รถสวยนะครับ มือเดียวป้ายแดง เจ้าของเป็นข้าราชการนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รถอยู่ที่แถวโรงพยาบาลคลองสามวากรุงเทพนะครับ โทรเจรจานะครับ เปิดให้ในราคา 69,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ สนใจไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ดูแลดีนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ สีสันเงาฉ่ำไร้ริ้วรอยเลยครับ คันนี้แทบจะไม่เจอเลยครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ เป็น 1.5 ออโต้นะครับ ปี 2001 มือเดียวป้ายแดงนะครับ ดูแลดีและที่สำคัญคันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นเครื่อง 1,500 ใช้ง่ายเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้ทั้งบ้านครับ 4 คน 5 คนเดินทางได้ครับ เน้นประหยัดเน้นใช้งาน น่าสนใจมากๆนะครับ กับสภาพสวยๆงามๆนางฟ้าแบบนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ สวยๆเลยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ สวยงามครับตัวนี้ Type C นะครับ 1.5 ออโต้ น้ำมันล้วนครับ ไม่เคยติดแก๊ส ส่วนภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์นะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เน้นใช้งานเดินทางใกล้ไกลไปได้แน่นอนนะครับ รถสภาพดีนี่นะครับ ยังใหม่นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้า เน้นใช้งานนะครับ คุ้มมากๆนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถราคาหลักหมื่น เน้นใช้งานซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ ซื้อให้น้องๆขับไปมหาลัย ก็สะดวกปลอดภัยนะครับ ฝนตกแดดออกเดินทางได้ตลอดนะครับ ชมดูได้เลยครับ รถสวยมากๆนะครับ อยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวา มีนบุรีกรุงเทพนะครับ อยู่ใกล้ไปชมรถได้เลยครับ ทดลองขับเช็คสภาพตรวจสอบสภาพได้เลยครับ หรือจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้นะครับ จะได้มั่นใจอุ่นใจสบายใจนะครับ ที่พักแขนเท้าแขนมาพร้อมครับ รถราคานี้สภาพนี้งามๆเลยครับ กระจกก็ขึ้นลงไฟฟ้านะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถคันนี้สภาพดีมากๆนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง ใช้งานโดยประมาณ 230,000 กิโลเมตรนะครับ กับรถที่คัดและเช็คมาทุกระบบแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อมและความเข้าใจ แต่ที่แน่นอนคือคันนี้สวย คัดมาแล้วเช็คมาแล้วครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอคืนเงิน 2 เท่าเลยครับ รับรองเลยว่าคันนี้สวยจริงครับ เดิมๆครับ ได้เดิม ได้สภาพ ได้ราคา ดูแลมาดีครับ ใครที่สนใจหารถใช้งานนะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับ ราคานี้สภาพนี้ 69,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ โทรได้ไลน์ได้ 69,000 บาท มือเดียวป้ายแดงสภาพนางฟ้า